ก็สวัสดีนะครับ เมื่อวานนะครับที่ผมเอารูปจนของอาจารย์อู่ทองนะครับ มาไล่ให้ ให้ชมนะครับ อาจารย์โก๊ะม้าหมุนเห็นนะครับ อาจารย์โก๊ะม้าหมุนก็เลยบอกว่าอาจารย์โก๊ะม้าหมุนก็มีรูปจนแปลกๆให้ดูเหมือนกันนะครับ อ่าสองม้าเบี้ยไม่ตรงมุมนะครับสองม้าเม็ดไม่ตรงมุมนะครับ ก็บอกว่าไล่เข้ามารูปนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ตาขาวเดินนะครับ คือมันมันไล่เข้ามุมรูปนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าดูดูบีบมาเรื่อยๆนะครับจากโกไล่ให้ดูเมื่อวานเดี๋ยวผมตัดมาถึงตรงนี้เลยนะครับ จากโกบอกว่าอ่าถอยม้ามานะครับ บังคับนะครับ แดงเหลืออ่าแดงเหลือตาเดียวนะครับบังคับนะครับ เตะลุกนะครับ แดงมีทางเลือกสองทางนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ไปทางไหนครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะโดน ตีลุกแต้มนี้จนหมดเลยนะครับ แต่บางครั้งอ่ะ แดงเนี่ยเขาบางทีเขาคิดว่ามาทางนี้ครับแต่เขาจะออกออกตรงนี้ได้นะครับ แต่จริงแล้วมันออกไม่ได้นะครับ มันโดนตีลุกปั้งเข้าไป รูปสวยดีนะครับ แล้วก็แปลกดีนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์โกมาหมุนนะครับที่เมื่อวานมาให้ดูแต้มแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจนเม็ดมาให้ดูอีกวันหลังนะครับ สวัสดีนะครับ